สวัสดีครับ ผม TK นะครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดตู้เสื้อผ้า พาชมชุดสีชมพูสดใสของคุณลลิสามโนบาล หรือคุณ LISA BLACKPINK ว่าเธอสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์อะไร และมีราคาเท่าไหร่ เชิญรับชมได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ชุดแรกกับเสื้อเชิ้ตสีขาวและกระโปรงลายสก๊อตน่ารักสดใส มาเริ่มกันที่ชิ้นแรก เสื้อเชิ้ตสีขาวจากแบรนด์ลีดัน สกรีนลาย Forget Me Not ราคา 117 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 3,700 บาทไทย ชิ้นที่ 2 กระโปรงจากแบรนด์ MSGM Harmful Print Midi Skirt ราคา 390 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 12,350 บาทไทย ชิ้นที่ 3 สร้อยไข่มุกสีขาวจากแบรนด์ Vintage Hollywood รุ่น Classic Pearl Necklace ราคา 62 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 1,963 บาทไทย ชิ้นที่ 4 รองเท้าสีดำจากแบรนด์ Dr. Martens รุ่น Holly Shoes ราคา 150 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 4,750 บาทไทย รวมทั้งหมดเป็น 33,186 บาทไทย ชุดที่ 2 มาในชุดเดรสสีชมพูกับรองเท้าบูทสีขาว ชิ้นแรกชุดเดรสสีชมพูจากแบรนด์ Blumarine Spring and Summer 2020 Collection ยังไม่ระบุราคา ชิ้นที่ 2 รองเท้าบูทสีขาวจากแบรนด์ Sam Edelman รุ่น High Boots ราคา 200 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 6,333 บาทไทย ชิ้นที่ 3 สร้อยคอสุดน่ารักจากแบรนด์ Elpu รุ่น Baby Pearl Necklace ราคา 173,000 วอน หรือราวๆ 4,558 บาทไทย ชิ้นที่ 4 สร้อยคอจากแบรนด์ S by Steel รุ่น Color Stone ราคา 134 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 4,243 บาทไทย ทั้งหมดรวมเป็น 15,164 บาทไทย ชุดที่ 3 มาในเสื้อคลุมสีชมพูกับกางเกงสีขาว ชิ้นแรกสร้อยคอสีทองห้อยจี้เพชรจากแบรนด์เซอร์ไลน์รุ่น Macadam Necklace ราคา 550 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 17,417 บาทไทย ชิ้นที่ 2 เสื้อครอปสีชมพูจากแบรนด์ WENK รุ่น Square Neck Crop Top ราคา 155 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 4,900 บาทไทย ชิ้นที่ 3 กางเกงยีนสีขาวจากแบรนด์ RUMI รุ่น Spin Jean ราคา 240 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 7,600 บาทไทย ชิ้นที่ 4 คาร์ดิแกนสีชมพูจากแบรนด์ WENK รุ่น Phoebe Knitted Cardigan ราคา 398 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 12,600 บาทไทย ทั้งหมดรวมเป็น 31,185 บาทไทย ชุดที่ 4 ลิซ่าในชุดเดรสสีชมพู collab กับเกม Brawl Stars สำหรับชุดนี้มีเพียงชิ้นเดียวนะครับ เป็นชุดเดรสสีชมพูจากแบรนด์ Staud รุ่น Swell Dress ราคา 295 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 9,342 บาทไทย ชุดที่ 5 ลิซ่ามาในชุดเดรสสีชมพูดูเรียบหรูจากแบรนด์ Miu Miu ชิ้นแรกชุดเดรสสีชมพูปกสีดำจากแบรนด์ Miu Miu รุ่น Satin Sable Dress ราคา 3,270 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 13,555 บาทไทย ชิ้นที่ 2 รองเท้าไม้จากแบรนด์ Miu Miu รุ่น Coquette Sandals ราคา 850 เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 26,918 บาท รวมทั้งหมดเป็น 134,473 บาทไทย จบไปแล้วนะครับกับการเปิดตู้เสื้อผ้าสีชมพูสดใสของคุณ LISA BLACKPINK หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TK ด้วยนะครับ ถ้า TK ออกเสียงแบรนด์อะไรผิดพลาดไป สามารถติชมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ TK จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ